อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลาม
อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลาม
ขอความสันติ
ขอความสันติ
จงมีแด่ท่าน
จงมีแด่ท่าน
เมื่อเราพบกัน
เมื่อเราพบกัน
อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลาม
อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลาม
สลามเมื่อยามพบกัน ตัวฉันให้สลามเธอเธอยิ้มให้ฉันเสมอ แล้วเธอรับสลาม
อัสสลามุอะลัยกุม วะอะลัยกุมุสสลามอัสสลามุอะลัยกุม วะอะลัยกุมุสสลาม
อิสลามคือระบอบชีวิตที่สมบูรณ์ที่ยืนหยัดอยู่บนหลักการและการปฏิบัติตามคำสั่งของพระองค์ คนที่นับถือศาสนาอิสลามเรียกว่ามุสลิม มุสลิมเมื่อเจอกันต้องทักทายโดยการให้สลาม โดยคำว่าอัสสลามุอะลัยกุม ความว่าขอความสันติสุขจงมีแด่ท่าน เมื่อมุสลิมได้ฟังคำนี้ให้ตอบว่าวะอะลัยกุมุสสลาม และถ้าจะให้ดีถ้าจะให้ดีขึ้นต้องมีการสัมผัสมือด้วย จะจะแสดงถึงความรักและความอบอุ่นที่มีให้กันและกัน ดังนั้นโรงเรียนของเรา ได้กำหนดอัตลักษณ์ว่าสลามยามพบกัน ซึ่งเป็นการสร้างทักษะในการปฏิบัติในการปฏิบัติตนให้แก่นักเรียน เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันแบบวิถีอิสลามตามแบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
โรงเรียนบ้านกาเด็งมีอัตลักษณ์ว่า สลามยามพบกัน โดยทางโรงเรียนมีรูปแบบและจัดกิจกรรมต่างๆที่สนับสนุนให้เกิดอัตลักษณ์ดังนี้ หนึ่ง จัดทำป้ายสลามยามพบกัน สอง จัดกิจกรรมสลามยามเช้าก่อนเข้าบริเวณโรงเรียนเรียน สาม สลามก่อนเข้าชั้นเรียน สี่ สลามกับครูและเพื่อนที่พบกัน ห้า สลามหลังละหมาด หก สลามก่อนเข้าก่อนกลับบ้าน